เดี๋ยวช่วงหน้าจะพาคุณผู้ชมไปติดตามข่าวสารการคุมเข้มมาตรการปลอดภัยในช่วงเทศกาลนะครับน้องภูเดี๋ยวช่วงนี้พักกันครู่เดียวครับ
ครับ
รัฐบาลขอเชิญชวนหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน และประชาชน ร่วมแสดงความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ด้วยการจัดตั้งโต๊ะหมู่ประดิษฐาน พระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พร้อมเครื่องราชสักการะ รวมทั้งประดับธงชาติไทย ธงตราสัญลักษณ์ งานเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และประดับผ้าระบายสีเหลือง ร่วมกับผ้าระบายสีขาว ตามอาคารสถานที่ของหน่วยงานและบ้านเรือน ตามความเหมาะสม ในระยะเวลาขอบเขตการจัดงานเฉลิมพระเกียรติ ตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และฉลองการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูต ห้าสิบ ปีไทยจีนในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รัฐบาลขอเชิญชวนร่วมสักการะพระบรมสารีริกธาตุพระเขี้ยวแก้วจากสาธารณรัฐประชาชนจีนมาประดิษฐานเป็นการชั่วคราวณประเทศไทยระหว่างวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ บริเวณมณฑลพิธีท้องสนามหลวง กรุงเทพมหานคร